สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับขบวนที่ 4384 แม่กลองถึงบ้านแหลม กำลังเคลื่อนขบวนออกสถานีรถไฟแม่กลอง สู่ตลาดร่มหุบ Unseen in Thailand กับซีรีส์ปิดเทอมเล็กหัวใจวุ่นรถไฟ บรรยากาศเป็นยังไงเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ ก็ผู้คนมากมายนะครับ ทั้งชาวต่างชาติ บอกเลยนะครับว่าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติที่มาเที่ยว นะครับ ทั้งบนขบวนและที่ตลาดร่มหุบแห่งนี้ นะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ ขบวนรถเองก็ค่อยๆเคลื่อนนะครับ ระมัดระวังอย่างสูงทั้งผู้คน นะครับ แล้วก็สิ่งของด้วยนะครับ มีการทักทายด้วยครับชาวต่างชาติ <laughs> ก็เป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับการติดตามใน EP นี้และ EP ต่อๆไป สวัสดีครับ